สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
เดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับตอนนี้ยังคุยไม่ได้เดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับตอนนี้ยังคุยไม่ได้เดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับตอนนี้ยังคุยไม่ได้เดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับตอนนี้ยังคุยไม่ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
เป็นปัญหากับดิฉันน่ะ
ทำไมคะ
เดี๋ยวตกครับ เดี๋ยวตกครับ
เดี๋ยว
เอ๊ะดิฉันจะ
ตกกระจายหมด
เต้นยังไงดี
เออเดี๋ยว เดี๋ยวโทรกลับว่าเดี๋ยวโทรกลับอะไรอย่างเงี้ย
ค่อยคุยภาษาใต้
เดี๋ยวถูกครับพูดสิ
อ๋อเดี๋ยวถูกเดี๋ยวโทรกลับ เดี๋ยวโทรกลับ
ได้อยู่นะเห็นไหม
ได้เหรอ
เขาเขามีเชื้ออยู่แถว
เออก็มีเชื้ออยู่มีเชื้ออยู่
ไปตรง
เปตง
เบตงยะลาดิฉันจะออกปัตตานีดิฉันถึงเงียบไว้เออ
เราไปทำไมเนี่ย
เออมีหน้าละตาเป็นอย่างนี้อะเนาะ
เบตงยะลา
เป็นไงคะ
อ้าวก็ตาสวยไงคนใต้ตา
จริงเห
อืม
สวยใช่
รอ
สวยไปหมดเลยอ่ะ
แต่เออแต่คนใต้อะสวยนะอันนี้จะคมไงคมไง
จริงอะเอ้ ย มีใครไม่ใต้บ้างล่ะคะตรงเนี้ย
อันนี้ชมกันเองไงเออเราก็ต้องชมกันบ้างอะไรบ้างจะได้มีกำลังใจ
เออ
ดิ
ใช่ป่ะ
ค่ะ
ดิฉันเงียบ
เออจะไปชมคนอื่นได้ยังไง
เออดิฉันเงียบ
แล้วเราไงอยู่ดีๆมาโกไข่อะไรคะเนี่ย
รายการผู้หญิงอยากสวย คนใต้พี่ก็เป็นคนใต
อ๋อคนใต้
เขามีค้วามสามารถเยอะมาก
มากๆเลยเน
มาก
ดิฉันเห็นโปรไฟล์แล้วยอม
าะ
อืม
เนอะโยมเนอะคุณพี่
นี่นี่เอามาแค่ส่วนหนึ่งนะ
ดิฉันว่านี่
ใช
คะคุณผู้ช่ม
ดิฉันว่าดิฉันมีความสามารถเยอะแล้วนะ รู้สึกเอาเอง
อืม
แต่คนนี้เยอะยิ่งกว่า
ใช่ไหม
ใช่เยอะมาก
อ๋อกลางตำราเลยค่ะนะคะ
เออ เออ
อืม
มหาวิทยาวิทยาลัยแรกนะคะที่เขาสอนก็คือจุฬาลงกรณ์นะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเป็น
คณะนิเทศศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
ภาควิชาสื่อสารมวลชนนะคะดนตรีเพื่อการสื่อสารมวลชนค่ะ
อืม
ค่ะ
นี่คือมหาลัยแรกมหาลัยที่สองอะไร
อืม เขาเป็นอาจารย์พิเศษสอน่
ใช
ค่ะ
ค่ะ เป็น สถาบันกันตนาสอนวิชาโสตศิลป์เพื่อการสื่อสาร
อือฮึ
ค่ะ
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 อ่าและอาจารย์พิเศษวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยศิลปากร
ค่ะ
รวมถึงผลงาน ร่วมเขียนเอกสาร การสอนชุดวิชาการเขียนเพื่อการประชาสัมพันธ์ค่ะ
ค่ะในหัวข้อนะคะการใช้เพลงเพื่อการประชาสัมพันธ์ค่ะดิฉันก็นะ
อืมเยอะมาก ค่ะ
อืม
เพลงก็มีความหมายนะคะจะสามารถสื่อถึงการประชาสัมพันธ์ได้อาทิเช่น
ค่ะ
โฆษณาผ่านทีวีก็ต้องต้องอิง
ค่ะ
อืม
ตัวนี้เหมือนกัน
ใช
แล้ว
่
นะ
ก็มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชก็
ค่ะ
อืม
รับให้เชิญบรรยาย
อืม
ค่ะแล้ว
ของหน่วยงานราชการและเอกชนด้วยเชิญไปบรร
อ่า
อืม
ยายใช่ค่ะ
ค่ะก็มีการนำเสียงดนตรีไปประยุกต์
อืม
ค่ะ
ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะเพราะว่าดนตรีช่วยขับกล่อมช่วยให้หลายคน
ใช
จากที่เครียด่ก็หายเครียดค่ะนี่ก็คือ
ใช่ค่ะ
อืม
วิชาที่โกไข่
อืม
กับนายสน
แต่เราเวลาเครียดๆเรา
อืม
อัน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 นี้เป็นอันนี้เป็นโปรไฟล์ของในของโกไข่
ก็ชอบฟังเพลงเหมือนกันนะ เออของโกไข่
อืม
อย่างเดียว
เนอะ
ของโกไข่อันเดียว
ใช่ค่ะ
เก่งมากอ่ะแล้วรางมีรางวัลเกียรติยศอีกเยอะแยะ
ใช่ไหม อ๋อคุณชุมพลอืม
อืม
เยอะแยะมากมายต้องบอกว่าคุยกันไม่หมดนะแล้ว
มากมายเลยใช่
ใช่
เวลาร้องเพลงก็ร้องเพราะอ่ะ
ร้อง
ใช่
มันด
เพราะอืม
ีอืม
เป็นคนมีพรสวรรค์อีกแล้ว
แล้วเขาแต่งเพลงแต่งเพลงด้วยใช่ไหมคะเขาแต่งเพลง
ใช่ไหม
อืม
เองด้วย
อืม
แต่งเพลงเองร้องเพลงเอง
รางวัลชนะเลิศการ
อืม
อืม
ประพันธ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
อืม
เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
อืม ก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีความสามารถรอบตัวทำได้ทุกอย่างตั้งแต่ร้องเพลงเขียนเพลงเป็นอาจารย์สอนพิเศษน่าจะมีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศด้วยแล้วก็
เยอะ ค่ะ
เพลงก็เพราะ
น่าจะแต่งเพลงให้คนอื่นร้องด้วยได้เนอะอย่างนี้
น่าน่าจะเป็นแบบเบื้องหลังนะ
น่าจะครอบคลุมเลยอืม
น่าจะครอบคลุมนะ
เนาะ
แต่โกไข่อ้วนไปมะ
ไม่นะแต่คือก็มีอายุแล้วเหมาะกับสินค้าตัวไหนของเราคะ
อืม
นิวเคซีไลท์
เบต้ากู
อ่า
พลัส
แคนอ่าเบต้ากูแคน
อ่า อ่
ค่ะใช
นะคะหรือ่ว่าภูขาวนะคะช่วย
า ใช่
สร้างภูมิคุ้มกันค่ะ
ใช
ค่ะ
่
ต่อต้านแบคทีเรียไวรัสนะคะซึ่ง
ต่อต้านอนุมูลอิสร
อืม
ใช่
ะ
ใช
ค่ะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระค่ะซึ่งจะไม่ทำให้ก่อให้เกิดโรคต่างๆค่ะเบาหวาน
่ อือหือ
ค่ะ
มะเร็งเอดส์คนที่เป็นเอดส์ก็ยืดอายุให้นานขึ้น
ค่ะ
อืม
คนที่เป็นเบาหวานแผลก็จะหายเร็วแล้วก็ตกสะเก็ดนะคะคน
หายไว
คุณ
ที่เป็นมะเร็ง
อืม
ก็จะทำให้มะเร็ง มีขนาดเล็กลงค่ะ
คุณพี่แล้วนิวนิวเคซีไลท์พลัสนี่ผู้หญิงทานได้ปะ
ทานได้
ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายใช่ค่ะ
ได้ใช่ไหมอืม
อืมทานได้ค่ะ
ก็ไม่ได้ระบุเพศนะซิวี่ก็เหมือนกันไม่ได้ระบุเพศนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็
คะ
ค่ะ
ก็คือว่าเป็นอาเหมือนอาหารเสริมเหมือน
อืม
ค่ะ
เข้าไปช่วยเออเขา
อืม
ใช
เรียกว่าอะไรกระตุ้น
่
ค่ะ
ภูมิคุ้มกันอะไรอย่างนี้อืม
ก็สารสกัดอย่างของซิวี่ก็สารสกัดจากถั่วขาวก็ทำให้อิ่มเร็ว
ใช่
ค่ะ
ขึ้นอาบเอา
ชาเขียว
ใช่ไขมันเผาผลาญให้เป็นพลังงานนะคะชาเขียวผลส้มแขก
อ่า
ไคโตซ
อ่า
ไคโตซานแล้วก็
าน
อ่า
แอลการนิทีนแอลตาเทรต
ทาทาเพลท
ค่ะ
นะคะซึ่งก็
อือฮะ
อยู่ในซิวี่
คุณสมบัติ ใช่ล้วนเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะหลาย
อืม
ค่ะ
คนบอกฉันว่ามีผลข้างเคียงไหมพี่เจนไม่มีค่ะก็
ใช่ ค่ะ
อืม
ทานมามีปัญหาเรื่องเดียวเลยก็คือถ่ายเยอะหน่อย
ทานแล้วผอมใช่ค่ะ
อืม ก็ถ่ายมันเพราะว่าเขาขับเพราะว่าเขาขับไขมันขับ
ถ่ายเยอะกว่าคนอื่น
เก่าด้วย
อืม
เออ
นะเขาก็เหนื่อยเนาะดูแล้วเนาะทำดูแล้วเขาก็ทำงานหนักเนาะ
ใช่ ไขมันที่ว่าตกค้างอยู่ในร่างกาย
อ่า
สงสารซิวี่ป่ะเออ
<laughs> สงสารนะ
เริ่มสงสารอีกแล้ว
อ๋อ
<laughs> ถ้าทางนางเข้าไปแล้วคงจะทำงานหนักเนาะอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย
น้องน้อง ของน้องอ้วนนี่สะสมมานานนะไข
ของพี่
เออ
มัน
อ้นน่าน่าน่าสงสาร
ไขมัน
กินตัวไหนเข้าไปอะสงสารตัวนั้น
เออเหมือนจะทำงาน
ตัวนั้น
ทำงานหนัก
หนักเนาะ
ทำงานหนักเออ
เออแต่เราก็มีเมตตานะเราก็ยังรู้จักสงสงสงสารซิวี่
เออ
คุณ
ตายแล้วพี่จะ
ดิฉันก็พูดเออตายแล้วพี่ฉันเออ
เออเออ
เครียดไหมคะ
คิดนานไหมเนาะเออ
เครียดไหม
ก็ปล่อยให้ซิลวี่เขาเครียดไปเถอะเราไม่เครียด
ปล่อยให้จิมมี่ทำงานไปเถอะนะเราไม่
เออเรา
ใช่เราไม่
เครียดเออ
สวย
เครียด
ค่ะ
อ่า
อืมเราขอสวยอย่างเดียวเธอก็ทำงานของเธอไปซิลวี่
ค่ะ ดิฉันก็ลืมสัมภาษณ์คุณอีก
ตอนนี้
เออ
ข้อหนึ่งดีวันทานแล้วเป็นยังไงบ้าง
บี วันเหรอผิวก็เนียนขึ้นนะแล้วก็ก็ผ่องก็ขาวขึ้นอ่ะ
อืม ปวดท้องเมนไหม
ไม่มีค่ะไม่มีเลย
อืมเมื่อก่อนปวดไหม
อืม เป็นคนโชคดีนิดนึง
ที่ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ปวดท้องเมน
ไม่เคยใช่
เราปวดท้องเมน
อืม
เกิดมา
อืม
มาก
นี่ไม่ไม่เคยรู้เลย
ตอนนี้ตอนนี้ปวดไหมเดือนนี้
ไม่เนี่ยค่ะตอนนี้กำลังเป็นเป็นเป็นรอบเดือนอยู่
เป็นประจำเดือนอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่
ปวดไหมคะ
ปกติเนี่ยเราเป็นเราเป็นช็อกโกแลตซีสต์อยู่ใหญ่ห้าประมาณห้าเซน
อืม อืม
ตรวจเมื่อปีที่แล้วตรวจปีนี้ยังไม่ครบกำหนดที่จะตรวจเดี๋ยวถ้าครบกำหนดปุ๊บเราจะไปตรวจว่า
อืม อืม เป็นยังไงบ้าง
อ่าไซส์ขนาดเล็กลงหรือเปล่าแล้วก็แต่เพราะว่าเราไม่ปวดเลยไง
หรือว่ายังไง อืมอืม
ค่ะ
เราไม่ปวดเลยแล้วก็เอ่อหน้าอกเราก็มีช็อกโกแลตเออไม่ใช่ช็อกโกแลตซีสต์เขาเรียกอะไรอะ ซีสต์
ซี
ซีสต์ที่เต้า
ค่ะ
ดอ่าชนิดน้ำ
นม
อืม
ไม่เป็นก้อนเลย
อ
อื
ม
เออมีขนาดเล็กเล็กลงเออจาก
ม
อืม
ที่เราคลำดูเนาะ
อืมก็มีผลพวง
แต่เห็นหมอบอกว่าเป็น fat เป็น fat คือสามารถแบบออกกำลังกายแล้วทำให้เล็กลงได้แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องทานยาแต่เราไม่ได้ทานเรามาทาน
แล้วก็ให้มันหายไปได้เล็กลงได้ อืม ก็ เราทานบี
บี
ใช
วัน
วัน
นะคะนี่คือ
่
อืม
ผลข้างเคียงก็เรียกว่าผลโดยตรงที่เราทานกันเองทั้งสามคนนะคะพี่เจนก็เห่มือนกันค่ะก็ยังทานอยู่
ใช ค่ะ
แต่ที่เรารู้นะสวยขึ้นเนาะบีมันเนาะ
อืม
นะ
บีมย้อนกลับไปดูเทปแรกกับเทปนี้
เฮ้ย
ใช่ใช่
ชัดเจนเลยความใส
นี่บอกมาดีๆนะ
อืม
บีวันค่ะ
ทานวันละกี่เม็ดกี่เม็ด
อ๋อสุดเร่งด่วนค่ะเช้าสองเย็นส
ค่ะ
<laughs> สูตรเจ้าสาวป่ะ
อง อ๋อเช้าสองเย็นสอง
สูตรรับวาเลนไทน์ดีป่ะอ๋อไม่ใช่เลยมาแล
ถูกค่ะ
เลย้วาเลนไทน์มาแล้วค่ะ
ว
ค่ะ
เบรกหน้าเรามีข่าวด่วนข่าวดีน้องมินพีชญาอีกแล้วคนนี้ต้องบอกว่าเขา
<laughs> ค่ะ
ฮอตจริงๆนะคะแต่ตอนนี้ไปฟังเพลงกันก่อนค่ะ
ฮอตจริงๆใช่
โหลดใครมารักสักคนได้ไหมหายไปไหนกันหมด โลกใบเงาเงาหรือมีแต่ฉัน
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลยโดนแบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึ๋มช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
ค่ะ ช่วงที่สองของรายการ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
สวยแล้วสวยอีก
โอ้ยไม่มีใครแย่งเราอ่ะ ดีใจจังดีใจจุงเบย
<laughs> ดิฉันจะเงียบแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาเข้ารายการกันเองเขาซ้อมกันเองไม่มีใคร
ค่ะ
ค่ะ
เตรียมใครเขาแย่งกันเองดิฉันมีหน้าที่เงียบ
ค่ะ
ค่ะก็จะ
เอ๊ะต่อไปไม่ต้องช่วยจัดก็ได้แล้วนะ
โอ้ไม่ได้ค่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเมาเรื่องนี้เรื่องน้องเขาจะให้พี่จะให้พี่เขา
เออ เออ เออให้พี่เขาเมา
เมาไปเลยเมาเลยเมาเลยไม่แย่งไม่
เมาไปเลย
อะไรที่ลำบากอะไรที่สำคัญนี่อยู่ที่ดิฉันค่ะอะไรที่ไร้สาระเข้ามาเลยไม่ต้องใช้ความจำก็ได
แย่ง ค่ะ ก็โตสุดนี่ก็
้
ก็อายุเท่าไหร่แล้ว
อุ้ยแต่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคจัดมา
ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็รับไป
ฮะ
เพิ่งสังเกตว่าคุณพี่
สิ
ว่า
อ้นเสื้อกับต่างหูสีเดียวกันเข้ากันมากเลยสวย
อ่าฉันยอมเหรอฉันไม่เคยยอมอยู่แล้ว
โอ้ตายละ เป็นยังไงคะคุณอะไรนะมินพิชยา มีข่าว
<laughs> อุ้ยอย่ามาสัมภาษณ์นะ
มีข่าว มีข่าวอีกแล้วว่ามีข่าวกับ
มีข่าว รัก รักข้ามจอ
อ๋อพี่บอย
รักข้าม
เออรักข้าม
รักข้าม
ปกรณ์ยังไง
ข้ามช่อง
ข่าวเยอะแยะไปหมดเลยอะตอนนี้
จริงหรือไม่จริงคะ
มินมินขอหลังไมค์ได้ปะคะ
แล้วจริงไหมคะ
จริงไหมคะถามถามถามน้องมินสิคะ
อ๋อน้องมินสอง
มินก็แบบว่าก็แค่รู้จักกันนะคะเป็นเพื่อนกัน
แล้วพี่พรล่ะคะ
วันนั้นก็แค่รู้จักค่ะโอ้ยพอเถอะค่ะคุณพี่
แล้วชิน ชินชินชินวุฒินะคะอีกคนนึงไม่ไหวแล้วอ๋อคนนี้
ไม่ไหวแล้วค่ะ
คุณพี่
ชินวุฒิ
ชินวุฒินี่ผู้หญิงผู้ชายเหรอ
ชินชินชินวุฒินักร้องไง
ผู้ชายนักร้องไง
ทราบแต่ว่าก็มีข่าวว่าเขาไม่ใช่เหรอ
แล้วเป็นยังไงคะ
ใช่ปะ
อืม
เออ
ไม่เป็นไรอย่าไปคุยเรื่องนั้นคุยกับน้องมินก่อนยังไง
ก็เราก็ถึงถ้าเกิดมามาหาน้องมินนี่น้องมินก็ต้องคิดมากหน่อยว่ามีข่าวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ดิฉันไม่เก็ต
อ๋อ
เออ
เขา
เอ
โอ้
เออ
อ
ก็จริงๆนะคะใน Facebook บังเอิญว่ามีแอดเข้ามาเป็นเพื่อนดิฉันนะดิฉันไม่ได้เป็นเพื่อนเขาหรอกดิฉันเห็นเขากดกดกดกันมาดิฉันกดตาม
อืม ค่ะ
น้องเขาไม่ว่าจะโพสท่าไหนนะคะใน Facebook สามหมื่นอัพนะคะคนที่เข้ามากดไลค์
อืม
ต่างจากน้องวิวนะคะซึ่งก็
ฮิต ฮิตนะฮอตสาวฮอต
ก็อาจจะเป็นเพราะว่า เดิมถึงแม้เขาจะศัลยกรรมแต่ว่าเขาจะคล้ายๆอ้ำก็คือใช้ความหน้าสดของเขานี่แหละ
ค่ะ แต่น้องเขาน่า
เขาเรียก
ไม่ต้องมา
รักนะ
ว่าสวยใสคุณพี่ไม่ใช่ว่า
ไม่ใช่ใช้
เออ
หน้าสด
ใช้ความสดก็คือหน้าที่ไม่มีการตกแต่งเนี่ยแล้วเขาก็จะออกบ่อยมาก
อืม
แต่ดาราหลายคนก็จะพอกไงคะถ้าเกิดพอกแล้วไม่ใช่ว่าเขาจะชอบนะก็เหมือน
อืม
ค่ะ
กับว่ามันหนาไป
เดี๋ยวนี้เขาเน้นใส
อืม
ใช
เอ
ๆ
อ่
กรุบกริบกรุบกริบ
เพราะฉะนั้น น้องมินทำทำอะไรเนี่ยทุกคนจะกดไลค์กันหมดแฟนคลับเยอะมากเพียบ
อืม ใช่
แล้วเขาก็มักจะทำท่าพี่เรนพี่เรนน่ารักวัยรุ่นวัยรุ่นก็คือถึงแม้ถึงบอกไงศัลยกรรมแต่พอดีเขาจะสวยมากแต่ถ้าย้อนไปในอดีตเนี่ยโอ้โหคนละคนเลยอ้วน
อืม อืม เนาะ ใช่
อืมดำ
อืม สวยแต่ยอมรับว่าเขาสวยตอนเนี้ย
อ่าตอน
แต่เขาก็
ใสสวย
นี้คนละเรื่องกัน
ถ้าเกิดเป็นจริงก็เหมาะกันเนาะเขาก็น่ารักเนาะบอยก็น่ารักเนาะ
บอยก็น่ารักอ่าใช่
ไม่เอาไม่ยอม
จะข้าม
ไม่ยอมอีกเธอ
อ้าวแล้วไหน
ไม่
นี่นางมารร้ายอีกแล้ว
บอกว่าไม่เป็นมินแล้วไง
ไม่ยอมพี่บอยบอกก่อน
อ่ะ
ใครก็อยากได้เนาะ
ได้เออ
ดิฉันก็เข้าใจว่าตอนแรกบอยปกรณ์ไปเป็นแฟนกับน้อง
อยากได้อ่ะ
มากกี้
อ่า
ไม่เขาเป็นพี่น้องกันเขา
น้องแม็กกี้เป็นยังไง
แม็กแม็กกี้เป็นเขาเป็นพี่น้องกันค่ะ
น้องบีมไม่ใช่อะไรหรอกถ้าสวยสู้เขาไม่ได้เขาบอกว่าตอนนี้อะไรรู้ป่ะ
อืม
ศัลยกรรมไม่ต้องไสยศาสตร์สิคะ <laughs> สู้เขาค่ะ
ระวังนะ
จะขุดรูกันเลยใช่ไหมโอ
ค่ะอ้ย่าไปยอมคุณพี่ใช่
อย่าไปยอมนะอ๋อไม่น่า
เอ อ
ผูก
สายถึงสายสาย
ฉันถึงฉันถึงอยู่อย่างนี้ไง
เออผูกหุ่นเลยฝังอะไรนะปั้นหุ่นเลย
ไม่ ดิฉันว่าทำไมสายโทรศัพท์ถึงไปหาเขาโรคจิต
<laughs> เล่นของเล่นของคุณพี่
ฉันถึงอยู่อย่างนี้ไง
เล่นของนะ
เออ
ถึงว่าไปหาเล่นของก่อน
เออ
นี่ไงเล่นของเล่นของ
อืม
บี วัน อันแน่
ก็นะคะน้องถ้าเกิดเราคุยถึงน้องน้องมีนในอดีตก็ต้องคุยถึงซิลวี่หรือว่า